สวัสดีครับพระคริสต์ธรรมในชีวิตประจำวัน วันนี้ก็ตรงกับเอ่อ เป็นอีกวันหนึ่งนะก็ตรงกับวันพุธ เจ็ดมกราคมสองพัน ยี่สิบหกนะ ก็ อากาศก็เย็นนะอากาศเย็นลงมากเอ่อ ตอนนี้เอ่อก็วัดได้ยี่สิบ สามองศา ก็จะลดลงไปจนถึง สิบแปดองศาในตอนตีห้า นะอากาศก็ไล่ลงไปนะแนะนำ ให้กินน้ำขิงนะน้ำขิง น้ำขิงเนี่ยนะสรรพคุณก็คือทำให้ร่างกายอุ่น แล้วก็เป็นโสมของคนไทย ที่คนไทยควรจะกินนะครับ นะ สำหรับค่ำคืนวันนี้ก็เราก็มาพระคริสตธรรมในชีวิตประจำวันก็เริ่มต้นที่ การ อธิบายพระคัมภีร์แล้วก็แสวงหาข้อพระคัมภีร์นะครับ ซึ่ง สามารถนำไปปรับใช้ ในชีวิตประจำวันได้เลยนะนะการเชื่อพระเยซูคริสต์ ไม่ต้องเป็นต้องทำตัวผิดปกติ แต่งตัวแปลกๆพูดแปลกๆเดินทำท่าทางแปลกๆนะ ทำทุกอย่างให้เป็นปกติหมดนะฮะอืม เพราะพระเยซูคริสต์ตอนพระองค์ท่านอยู่ใน ในโลกเนี่ยอืม เอ่อก็ พระเยซูคริสต์ก็ทำตัวปกตินะใช่ไหมฮะอืม อ่าวันนี้ก็เราก็มาดูข้อพระคัมภีร์นะ อ่า มาระโกบทที่หกข้อที่สามสิบสี่ถึงสี่สิบสี่ เมื่อเสด็จขึ้นจากเรือก็ทรงแลเห็นประชาชนจำนวนมากก็ทรงสงสาร เพราะเขาเหล่านั้นเป็นดังฝูงแกะไม่มีคนเลี้ยงพระองค์จึงทรงเริ่มสั่งสอนเขาหลายเรื่อง เนื่องจากเป็นเวลาเย็นมากแล้ว บรรดาศิษย์จึงมา เฝ้าพระองค์ทูลว่าสถานที่นี้เป็นที่เปลี่ยวและเป็นเวลาเย็นมากแล้ว ขอพระองค์ทรงอนุญาตให้ประชาชนไปซื้ออาหารกินตามชนบท และตามหมู่บ้านรอบๆนี้เถิดพระองค์ตรัสต่อว่าท่านทั้งหลายจงหาอาหารให้เขากินเถิดบรรดาศิษย์จึงทูล ถามว่าพวกเราจะต้องไปซื้ออาหารสัก สองร้อยเหรียญมาให้เขากินหรือพระองค์ตรัสว่าท่านมีขนมปังกี่ก้อนไปดูสิ บรรดาศิษย์ไปดูแล้วก็กลับมารายงานว่ามีขนมปังอยู่ห้าก้อนกับปลาสองตัวพระองค์จึงทรงสั่งให้ทุกคนนั่งลงเป็นกลุ่มๆตามพื้นหญ้าสีเขียวเขาก็นั่งลงเป็นกลุ่มๆกลุ่มละหนึ่งร้อย คนบ้างห้าสิบคนบ้างพระองค์ทรงรับ ขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวขึ้นมาทรงแหงนพระพักตร์ขึ้น มองท้องฟ้าแล้ว ทรงกล่าวถวายพรทรงบิดขนมปังส่งให้บรรดาศิษย์ไปแจกจ่ายให้กับประชาชนทั้งยังทรงแบ่งปลาสองตัวแจกจ่ายให้กับทุกคนด้วยทุกคนก็ได้กินจนอิ่มแล้วก็ยังเก็บเศษขนมปัง และปลาที่เหลือได้ถึงสิบสองกระบุงเต็ม จำนวนคนที่กินขนมปังครั้งนั้นมีผู้ชายถึง ห้าพัน คนนะมาระโกบทที่หก ข้อสิบสาม สิบสี่ ถึงสี่สิบสี่อ่า ในในในนี้ถ้าเราสังเกตนะ อืม พระเยซูเนี่ย ใช้คำว่าอะไร อืม ถ้าเราสังเกตดีๆนะ อืมคืออ่านบางทีเนี่ยต้อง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 พิจารณาตามไปด้วยนะนะ คำว่าฝูงแกะไม่มีคนเลี้ยงอืม เรานี่ก็คือฝูงแกะหลงหายที่กระจายตามแกะนะแกะมีก็ทั้งหมดร้อยตัวมันก็หายจากฝูงไปตัวหนึ่งมันก็ในฝูงก็เหลือแค่เราก็เป็นแกะตัวที่หนึ่งที่พระเจ้าไปตามกลับมาแต่นี่ในในคำว่าดังฝูงแกะไม่มีคนเลี้ยงเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยศาสนาคริสต์เนี่ยนะหรือคนที่เชื่อพระเจ้าในยุคหลังๆแล้วแม้แต่คาทอลิกเองเนี่ยผมก็ไปเจอเขาตีความว่า แกะหลงหายเนี่ยเป็นคนที่เชื่อพระเยซูคริสต์แล้วเท่านั้น ที่จริงคำว่าลูกแกะของพระเจ้าเนี่ยนะมันนอกจากเป็นคนที่เชื่อพระเยซูคริสต์แล้วและก็เป็นคนที่ไม่ยังไม่เชื่อพระเยซูคริสต์แต่เป็นคนที่พระเจ้าได้เลือกสรรไว้แล้วว่าเขาจะต้องเป็นลูกแกะของพระเจ้าก็กระจัดกระจายไปวันนี้พระเจ้าก็ไป รวบรวมมานะก็เหมือนฉะนั้นในมาระโกบทที่ หกเนี่ยข้อที่สามสิบสี่เนี่ยถึงสี่สิบสี่ก็ยืนยันว่าลูกแกะเนี่ยเป็นเป็นคนที่พระเจ้าเลือกสรรไว้แล้วนะว่าเขาจะต้องมาเป็นคาทอลิกเป็นคริสเตียนอะไรเนี่ยนะเขาจะกลับมานะฉะนั้น วันนี้อาจจะไปเกิดในครอบครัว พุทธ อ่าครอบครัวอิสลามครอบครัวหรือว่าครอบครัวคนอ่าที่ไร้ศาสนาก็ได้นะอืม นะ อ่าต่อมาก็คือสถานที่ที่พระพระองค์ทำก็คือการบิดขนมปังกับปลากดก็คือพระเยซูพูดว่าไงนะ อืม ใช่ไหม เอ่อพระเยซูบอกว่าท่านทั้งหลายจงหาอาหารเข้ากินเถิดเหมือนเวลาเราไปวัดนะหรือเราไปคริสตจักรน่ะ ฟังเทศตั้งแต่บางถ้าเป็นพวกของคริสเตียนเนี่ยไปตั้งแต่แปดโมงเช้าก็จะเลิกเที่ยงแล้วก็บอกให้ไปหาข้าวกินกันเองโอ้โหมันใจร้ายมากเลยนะโหดมากแต่เวลาถือถุงถวายนี่ ถุงถวายทรัพย์แล้วค่อยๆหยอดเงินห้าร้อยหนึ่งพันเนี่ยแหมยินแต่ให้เลี้ยงข้าวเขาไข่เจียวสักจานเขาไม่ยอมอืมใช่ไหมอย่างวัดวัดคาทอลิกเนี่ย มิสซาหนึ่งชั่วโมง สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงหลังจากนั้นก็ออกไปหากินเอง มันก็ใจร้ายเหมือนกันนะผมว่านะนะแต่ ถ้าเป็นสภาพการอย่างนี้เขาเรียกว่ามันไม่ถูกคริสตจักรที่ผมก็อยู่เวลาเลิกประชุมปุ๊บเขามีข้าวเลี้ยงนะอืมนะเขามีข้าวเลี้ยงมีขนมนมเนยกินอืมใช่ไหมเออทีนี้ใครมีกำลังทรัพย์ก็ไปหยอดตู้เอา หยอดตู้บริจาคนะใครไม่มีกำลังทรัพย์ก็ไม่ต้องหยอดนะ อ่า อ่า อันนี้ก็เป็นเป็นสองประเด็นนะ ทีนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความเมตตาของพระเยซูที่มีต่อฝูงชนในทะเลทราย เมื่อพระเยซูนี่เห็น ฝูงชนจำนวนมากพระองค์ก็สงองค์ก็สงสาร พวกเขาเพราะว่า พวกเขาเป็นเหมือนแกะที่หลายอย่างหลายเรื่องหลายราวอืมนะ คำนั้นคำว่าฝูงแกะเนี่ยไม่ใช่ใช้เฉพาะคนที่ไม่ได้เอ่อ ไม่เอ่อเชื่อพระเจ้าเท่านั้นนะทุกคนนะใช่ไหม นี่ก็คือ การเปรียบเทียบของชาวอิสราเอลในทะเลทรายหลังจากนี้ออกจากแผ่นดินอียิปต์นะ ก็ในสมัยโมเสสเนี่ยพาออกมาก็จะกินมานายามเช้านะฉะนั้นใน ในยุคแรกของคนที่เป็นชาวอิสราเอลออกจากแผ่นดินอียิปต์เนี่ยเขากินอาหารมื้อเดียวนะ อืม พอเลยสิบโมงอ่าเลยเวลาสิบโมงไปแล้วสิบเอ่อที่จริงเอ่อ เขากินเอ่ออาหารเพลเหมือนกันนะคล้ายๆพระพระของชาวพุทธเลยนะอืมเลยสิบเอ็ดโมงไปแล้วเนี่ยกินไม่ได้แล้วหนอนชอนชัยแล้วนะนะเลยคือเลยเที่ยงอ่ะกินไม่ได้แล้วนะ ฉะนั้นเราก็ต้องเอ่อแบบถือตำรวจว่ามามาถึงบ้านก็ต้องเลี้ยงดูปูเสื่อนะใช่ไหมอืม ชาวอิสราเอลก็ออกจากแผ่นดินอียิปต์นะเอ่อก็โดดเดี่ยวอ้างว้างหวาดกลัวขาดแคลนอาหาร แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือจากโมเสสฉะนั้นพระเยซูก็มีอีกสถานภาพหนึ่งก็เป็นเหมือนโมเสสคนที่สอง นะ อืม แล้วก็การที่พระเยซู บิดขนมปังกับปลาก็คือมานานี่เองมานาที่มาจากสวงสวรรค์นี่เองนะ เออฉะนั้นวันนี้แม้เราไม่ได้อยู่ในยุคพระเยซูเราก็ทำแบบพระเยซูได้คือเลี้ยงอาหารกันไปเลยนะใช่ไหมเออไม่ต้องยุ่งยากทำข้าวผัดทำหรือไม่ก็เอาเอา กลัวยุ่งยากเอาติกน้ำร้อนมาเอาน้ำร้อนกดนะคือมาม่ากระป๋องไปเลย <laughs> เนี่ยข้าวต้มกระป๋องไปเลยแล้วก็จบนะนะ ในที่นี้เราก็เห็นผู้คนที่กำลังหิวกระหายอยากได้รับอาหารและผู้เอ่อคืออาหารฝ่ายเนื้อหนัง พระเยซูเนี่ยนะ เขาเห็นเขาหิวกระหายอาหารฝ่ายเนื้อหนังพระเยซูก็หาขนมปังกับปลาเห็นเขาหิวกระหายอาหารฝ่ายวิญญาณพระเยซูก็ เทศสอนนะ ฉะนั้นผู้เผยพระวจนะที่กำลังตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตฝูงชนที่อยู่รอบรอบพระเยซูถูกคุกคามนั้นเป็นอุปมาสำหรับ พระอาณาจักรนะ ฉะนั้นหลักการที่เรามาหาองค์พระเยซูคริสต์เพราะเราหิวโหยและเรายังคง อยู่แม้ว่าสิ่งต่างๆจะดูสิ้นหวังก็ตามวันนี้เมื่อเรามาหาพระเยซูเราหิว กระหายพระวจนะพระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้านะนะฉะนั้นเราก็ต้องจัดให้เขากินนะกินและดื่มนะอืม อันนี้มาดูอีกพระคัมภีร์เพิ่มเติมจากมาระโกหกที่ข้อที่บทที่หกข้อที่สี่สิบห้าถึงห้าสิบสองหลังจากนั้นก็เกิดอะไรขึ้นทันทีหลังจากนั้นพระเยซูทรงสั่งให้บรรดาศิษย์ลงเรือข้ามฟากล่วงหน้าไปถึงเมืองเบธไซดาขณะที่พระองค์ทรงให้ประชาชนกลับ เมื่อทรงอำลาจากเขาแล้วพระองค์ก็เสด็จขึ้นไปบนภูเขาเพื่อทรงอธิษฐานภาวนานี่คือสิ่งที่ชาวคาทอลิกต้องทำและชาวคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าต้องทำนะครั้นถึงเวลาค่ำอยู่กลางทะเลสาบ พระองค์ก็ทรงอยู่ที่ฝั่งตามลำพังพระองค์ทรงเห็นว่าบรรดาศิษย์ต้องการกรรเชียงเรืออย่างเหน็ดเหนื่อย อ่าเพราะเรือทวนลมครั้นถึงเวลาประมาณยามที่สี่พระองค์ทรงดำเนินบนทะเลไปหาบรรดาศิษย์ทรงตั้งพระทัยจะผ่านเขาไป บรรดาศิษย์เห็นพระองค์ทรงพระดำเนินอยู่บนทะเลก็คิดว่าเป็นผีจึงส่งเสียงร้องอื้ออึงเพราะทุกคนได้แลเห็นพระองค์จึงตกใจกลัวแต่ทันใดนั้นพระองค์ตรัสกับเขาว่าทำใจให้ดีเราเองอย่ากลัวเลยแล้วพระองค์ก็เสด็จไปหาเขาในเรือแล้วลมก็หยุดบรรดาศิษย์รู้สึกประหลาดใจอย่างยิ่งเพราะยังไม่เข้าใจเรื่องขนมปัง ใจของเขายังแข็งกระด้างอยู่ฉะนั้น ใจแข็งกระด้างคือความเย่อหยิ่ง ความแบบ มีความมั่นใจในตัวเองเราก็ใจแข็งกระด้างดังนั้นหลายคนที่ไม่ยอมเปิดใจเปิดตาใจรับเชื่อองค์พระเยซูเพราะใจเขาแข็งกระด้างนะอีกอันนึงก็คือพระเจ้าไม่ได้เลือกเขาด้วยนะนะ ฉะนั้นในมาระโกบทที่หกนะข้อที่สี่สิบห้าถึงห้าสิบสองก็คือเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ที่เดินบนน้ำคือแสดงการอัศจรรย์ น้ำเป็นสัญลักษณ์ของอันตรายตลอดทั้งพระคัมภีร์ในตอนเริ่มต้นพระวิญญาณของพระเจ้าก็ทรงลอยอยู่เหนือผิวน้ำนี่เป็นการบ่งบอกถึงอำนาจสูงสุดขององค์พระเจ้าเหนืออำนาจแห่งความวุ่นวายของทั้งปวงเพราะอะไรน้ำเนี่ยเป็นที่อยู่อะไร ที่อยู่อาศัยของบรรดาสมุนและบริวารของซาตาน ดังนั้นพระเจ้าก็มีชัยชนะเหนือสมุนและบริวารซาตานเพราะว่าอยู่เหนือน้ำ นะอ่า ดังนั้นในพระวรสารทั้งสี่เล่มก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูทรงควบคุมคลื่นลมในรูปแบบต่างๆเรือที่เปโตรและเหล่าสาวกนั่งอยู่ก็เป็นสัญลักษณ์แทนพระศาสนจักรมันก็คือ มันเคลื่อนผ่านน้ำเช่นเดียวกับที่พระศาสนจักรจะเคลื่อนผ่านกาลเวลานะพายุความโกลาหลการทุจริตความโง่เขลาอันตรายและการข่มเหง นะจะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้มันก็จะในในการเดินทางในพระศาสนจักรเนี่ยไม่ได้ปูด้วยดอกกุหลาบนะ เป็นการแบกไม้กางเขนเลยนะ ในช่วงแล้วก็ในในพระคัมภีร์บอกว่าในช่วงยามที่สี่ของคืนซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มืดที่สุดของคืน พระเยซูก็มาเดินบนทะเลนี่เป็นการยืนยันถึงความเป็นพระเจ้าของพระองค์นะ เช่นเดียวกับที่พระวิญญาณของพระเจ้าทรงลอยอยู่ในน้ำในตอนเริ่มต้นพระเยซูก็ทรงลอยอยู่ในน้ำในตอนตอนนี้เช่นกันพระองค์จึงตรัสกับเหล่าสาวก ที่หวาดกลัวว่าจงกล้าหาญเถิดนี่ คือเราเองอย่ากลัวเลยฉะนั้นในยามที่สี่เนี่ยนะ หลายคนก็ต้อง มีชีวิตยามที่สี่นะเป็นชีวิตที่มืดมิด แต่ชีวิตที่มืดมิดเราก็ให้คิดถึงยามที่สี่เป็นช่วงที่พระเยซูจะเสด็จมา ช่วยเหลือเรานะอ่าเนี่ยไหมเรียกว่ามาช่วยเหลือเรามาบรรเทาใจเรามาเปิดตาใจเรามาทำให้เราสบายอกสบายใจนะในคืนในยามที่สี่ที่มืดมิดนะอันนี้ก็พระเยซูจึงพูดว่าจงกล้าหาญเถิดนี่คือเราเอง อย่ากลัวเลยขอบคุณพระเจ้านี่นี่คืออันนี้ก็ พระคัมภีร์ก็ยาวหน่อยนะอ่านะ ทีนี้ อ่าก็มีเนี่ยวิญญาณในไฟชำระนะผมเอิญก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เคยพูดเรื่องนี้ไปนานแล้วนะแต่ว่าใน พระคริสตธรรมในชีวิตประจำวันยังไม่ได้พูดพูดเลย เรามีความเชื่อเรื่อง วิญญาณในไฟชำระกันไหม โดยเฉพาะคาทอลิกมีความเชื่อเรื่องนี้วิญญาณในไฟชำระจะเป็นวิญญาณที่ขาดตกบกพร่องในการทำบาปแล้วก็ไม่ยอมไปขอสิทธิอภัยบาป แล้วก็ใช้ชีวิตสัมสัมเรเทเมานะหลงไปกับการดำเนินชีวิตในโลกนี้โดยละทิ้งพระศาสนาจักรบ้านของพระเจ้าแต่ว่าแต่เขาก็ได้รับความรอดเขาก็ต้องไปเป็นวิญญาณในพระเจ้าเพื่อไปทนขบเคี้ยวเคี้ยวฟันอยู่ในยุคพันปี นะเพื่อจะพระเจ้าชำระเขาให้เขาสะอาดหมดจดเพื่อจะเป็นวิญญาณที่จะไปเข้าสู่พระศาสนา อาณาจักรสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ครับอ่าทีนี้ในหนังก็มีหนังสือเล่มนี้นะผมก็อ่า ก็เป็นเกี่ยวกับ ความลับน่าอัศจรรย์ของวิญญาณในไฟชำระนะก็มาเล่าให้คร่าวๆนะเล่าอย่างรวดเร็ว นะ ก็อ่าก็เป็นซิสเตอร์อิมมานูเอลเมลาเป็นคนเขียนนะเป็นคนเขียน นะก็เกิดที่ฝรั่งเศสเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นี้เองนะจบการศึกษา จากมหาวิทยาลัยในปารีสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่แหละนะ นะ แล้วก็ได้พระเจ้าก็ได้ช่วยเหลือซิสเตอร์อิมมานูเอลเนี่ยให้พ้นจากการฆ่าตัวตายและความผิดหวัง แล้วก็นำซิสเตอร์อิมมานูเอลเนี่ยให้ ไป บวชเป็นนักบวชหญิงคือเป็นแม่ชีเนี่ยนะ ในคณะเบนติตูเดสและก็เรียกเธอให้ไปตั้งอารามที่หมู่บ้านเมจูกอเรตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ไปเผยแพร่งานเผยแพร่ธรรมของซิสเตอร์เอมานูเอลเมลาดเนี่ยก็มีมากมายนะ จนกระทั่งมีหนังสือศรัทธาที่ ซิสเตอร์เอมานูเอลเนี่ย ก็เขียนขึ้นมานะแล้วก็ถูกแปลถึง ยี่สิบสอง ภาษาโดยเฉพาะภาษาไทยด้วย อ่าก็มีโอกาสเดินทางไปทั่วโลกเพื่อประกาศเรื่องเมจูกอเรให้เป็นที่รู้จัก นะงานแพร่ธรรมก็ใช้สารแห่งสันติภาพของแม่พระแล้วก็มีโอกาสสนทนากับผู้ที่ได้เห็นการประจักษ์เป็นประจำ ทุกวันนี้ซิสเตอร์เอมานู เอลเมกลาด ก็มีโอกาสสนทนากับผู้ที่ได้เห็นการประจักษ์และเป็นเป็นประจำนะ กล่าวและเธอก็กล่าวอวยพรเป็นพิเศษนะ ที่เธอได้รับคือการทำหน้าที่เป็นผู้เชื่อมโยงเด็กเด็กที่เห็นการประจักษ์นะเมจูกอเรียกับผู้คนนับพันนับหมื่นจากทั่วโลกนะอันนี้นะ เธอก็เลยมาเขียนหนังสือ นะในหนังสือเธอก็เขียนไว้ว่าวันหนึ่งได้อ่านเรื่องวิญญาณในไฟชำระอย่างตั้งใจ อืม อ่ามันติดใจดิฉัน ดิฉันมากเพราะมันเป็นการเปิดเผยใหม่ๆจาก ผู้ประสบการณ์โดยตรงและมันก็อธิบายคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิก ถึงเรื่องนี้อย่างดีและก็ถูกเขียนโดยมาริอาซิมา ซึ่งใช้หนังสือของเธอว่าความลับ อัศจรรย์ ของวิญญาณในไฟชำระ นะ ทันใดนั้น ก็ ฉันก็รีบจับปากกาเขียนไปหามาริกาซึ่งบอกดิฉันว่าเวลานั้นมาริอาซิ มายังมีชีวิตอยู่นะ ดิฉันก็เลยรีบติดต่อกับเธออย่างรีบด่วนนะเธอก็ตกลงที่จะพบดิฉันแล้วก็ตอบคำถามดิฉันหลายอย่างอืม นะเห็นไหมอืม นะ เมื่อเป็นอย่างนี้นะ ก็ดีใจมากเพราะทุกครั้งที่มีโอกาสพูดหรือเทศถึงวิญญาณเหล่านี้ก็มีคนสนใจฟังมากเป็น มากผิดปกตินะ พวกเขามักขอร้องให้พูดถึงบ่อยๆว่าโปรดบอกเรา มากกว่านี้ถึงเรื่องวิญญาณเหล่านี้นะในประเด็นอื่นก็ได้ นะ ดิฉันก็เห็นว่าสิ่งนี้ก็เติมเต็มการกระหายให้รู้ถึงเรื่องสำคัญต่อชีวิตนะการกระหายที่ทราบว่า อะไรรอเราแต่ละคนอยู่ในชีวิตหลังความตาย เราต้องยอมรับในปัจจุบันและแทบจะไม่มีการสอนเรื่องนี้อย่างจริงจัง ไม่ว่าจะในเทศนะในคำสอนพระศาสนจักรหรือในสามเณรอะไร มันจึงเป็นความว่างเปล่าเป็นช่องว่างขนาดใหญ่เป็นการขาดความรู้อย่างยิ่งในเรื่องของสิ่งที่เราต้องเผชิญกับมันในวาระสุดท้าย นะ ไม่แต่เพียงจะช่วยเรา รู้ว่าต้องเตรียมตัวเผชิญกับความตายอย่างไรเพื่อรอดพ้นความทรมานที่ต้องเจอ ในไฟชำระแต่ยังต้องส่องสว่างแก่เราและให้ความหวังอันเต็มเปี่ยมแก่เราด้วยว่าพระเจ้าได้มีแผนการอย่างไรสำหรับเราบ้าง นะ นอกจากนั้นก็ยังเตือนเราอีกว่ามันเป็นมหากุศลเพียงใดที่เราจะสวดภาวนาขอมิสซาอุทิศแก่วิญญาณในไฟชำระนะ แล้วก็เราก็สามารถทำสิ่งใดบนโลกนี้เพื่อสันติสุขนะนิรันดร์ของเราเองในชีวิตหน้า นะขณะสัมภาษณ์นี้มารีอาซิมมามีอายุแปดสิบสองปีขนาด เธออยู่คนเดียวในบ้านเล็กๆในหมู่บ้านเล็กๆบนภูเขาอาเบิร์กในประเทศออสเตรีย นะ หมายเหตุก็คือมารีอาซิมมาเสียชีวิตในวันที่สิบหกมีนาคมสองพันสี่ ขนาดอายุแปดสิบเก้าปีอืมนะก็เสียชีวิตไปแล้วนะอืม ทีนี้มารีอา มาริอาซิมมาเป็นใครนะ มาริอาซิมมาก็เป็นหญิง บ้านนอกซื่อๆคนหนึ่ง ตั้งแต่เป็นเด็กนะ ก็ชอบ นะสวดให้วิญญาณในไฟชำระมาก เมื่ออายุยี่สิบห้าปี ได้ก็ได้รับพระพรพิเศษคาริซึมซึ่ง ที่แปลกและพิเศษมากในพระศาสนจักรคาทอลิก และมีผู้ได้รับน้อยมากเช่นกันคือเธอได้รับการ มาเยือนของวิญญาณในไฟชำระเพื่อมาขอคำภาวนาจากเธอ เธอเป็นคาทอลิกที่ศรัทธาร้อนรนและก็มีความสุภาพมาก และที่สะกิดใจ ดิฉันเป็นพิเศษก็คือความ ซื่อนะและก็ความถ่อมตนอย่างยิ่งของเธอเธอได้รับกำลังใจมากในการทำหน้าที่และพันธกิจของเธอจากคุณพ่อเจ้าวัดนะ และพระสังฆราชของเธอแม้เธอจะมีพระพรพิเศษอันน่าอัศจรรย์แต่เธอก็ยังอยู่ในบ้านสมซ้อ ในห้องเล็กๆที่เธออยู่นั้นแคบจนแทบไม่มีที่ว่างพอที่จะขับขยับเก้าอี้ให้เรานั่งด้วยซ้ำ อันนี้ก็คือชีวิตของ มาริอาซิมมาเกิดไว้ล่วงหน้าใช่ไหม ทีนี้ หลายคนก็สงสัยเอ๊ะ มาริอาซิมมาเนี่ยมันมั่ว นะใช่ไหมมันมั่วเปล่านะอ่ะอันนี้ก็ตอบ นี่เป็นพระพรพิเศษจากพระเจ้าจริงหรืออืม นะใช่แล้วนะ เป็นพระพรพิเศษเพราะเคยมีในประวัติของพระศาสนจักรคาทอลิกมาแล้ว คนที่ได้รับหลายคนเป็นนักบุญที่พระศาสนจักรหลายคนได้รับการรับรองบางคนก็ไม่ นะ ดิฉันขอเอ่ยชื่อท่านเหล่านี้ที่ได้รับและใช้พระพรนี้พอเป็นตัวอย่างเช่นนักบุญ เกอร์ทรุดนักบุญแคทเธอรีนแห่งเจนัวซึ่งได้เขียนมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้นักบุญมาริอัมแห่งพระเยซูนักบุญมาร์กาเร็ตมาริอาแห่งปาเล เลอเมอร์นานีอันซึ่งได้รับการมาจาก จากพระฤทัยศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า นะ นักบุญ กือเรดาสนักบุญโฟตินาผู้รับประจักษ์พระเมตตานักบุญยอห์นบอสโก นักบุญมาริอา มาริอัมแห่งเบต เบตเลเฮมนะ ดังนั้นหนังสือเล่มนี้นะ ได้นะ ได้หลายเล่มเมื่อเรามาเขียนประวัติของนักบุญเหล่านี้นะก็จะเขียนได้หลายเล่มนะเกี่ยวกับวิญญาณในไฟชำระเราจะเห็นว่า พวกเขาพูดเรื่องเดียวกันคล้ายกับที่คุณซิมหมาได้ประสบมาก็คือวิญญาณในไฟชำระนะ ด้วยเหตุนี้นะจึงไม่ได้รอที่จะไปสัมภาษณ์มันอาที่มา นับว่าเป็นพยานปากเอกสดสดร้อนๆและก็จะมีชีวิตอยู่ในยุคสมัยของเรานะ ท่านคงจะจินตนาการได้ไม่ยากว่า จะดิฉันจะถามอะไรบ้างปัญหามีเพียงว่าเธอพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้ นะ จำเป็นต้องใช้ล่ามเป็นสื่อถามให้เพื่อความกระทัดรัดและชัดเจนจึงสรุปเนื้อหาคำตอบของเธอในบางตอนบางตอนก็แปลจากคำพูดของเธอแบบคำต่อคำ และบางตอนแล้วก็เพิ่มเติมความคิดเห็นส่วนตัวลงไปบ้างนะอันนี้ก็คือวิญญาณในไฟชำระนะอ่า ใช่ไหม อ่าเอาก็นะไว้ก็มีโอกาสก็จะมาแบ่งปันทุกๆวันนะฮะอ่า อ่า ก็เอาสักนิดนึงนะอืม ครั้งแรกที่เจออามาริอาซิมมา อ่า คุณบอกเราได้ไหมว่าเราได้ ได้เห็นวิญญาณในไฟชำระครั้งแรกเมื่อไหร่ มาริอาซิมาก็บอกว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ คืนหนึ่งราวๆตีสามตีสี่ก่อนรุ่ง ฉันได้ยินเสียงใครคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องของฉัน ฉันก็ลุกขึ้นพยายามมองดูว่ามีใครเดินเข้ามาในห้องนอนยามวิกาลเช่นนี้อ่า เมื่อ เมื่อเป็นอย่างนี้คุณกลัวไหมคะอืมไม่อะ ฉันไม่กลัวเลยตอนเป็นเด็กเล็กๆคุณแม่บอกฉันว่าฉันเป็นเด็กพิเศษเพราะไม่กลัวอะไรเลยอืมใช่ไหมนะมิกนะ เอ่อฉะนั้นโปรดเล่า เรื่องคืนนั้นให้ให้เราฟังเถอะค่ะอืม ฉันเห็นคนแปลกหน้าคนหนึ่งกำลังเดินไปมาช้าๆฉันพูดกับเขาอย่างขึงขังว่าคุณเข้ามาในนี้ได้อย่างไรจงออกไปเสียงเขากลับเฉย ยังคงเดินไปรอบๆห้องนอน ของฉันราวกับไม่ได้ยินว่าฉันพูดอะไรฉันจึงถามว่าคุณเข้ามาทำอะไรเขาก็ยังไม่ตอบ ฉันจึงกระโดดลงมาจาก จากเตียงพยายามจะฟ้ามือ เขามาจับแต่ฉันจับได้แต่อากาศอันว่างเปล่าเท่านั้นไม่มีอะไรเป็น ตัวเขาเดินไปมาอีกฉันแปลกใจงงว่าทำไมจึงมองเห็นแต่ จับเขาไม่ได้ฉันก็ลุกขึ้นอีกพยายามไฟฟ้าจับมือเขาและก็จับได้แต่อากาศธาตุ ด้วยความงุนงงฉันก็กลับไปที่เตียงและเขาก็ไม่กลับมาอีก แต่ฉันก็นอนหลับต่ออีกไม่ได้ วันต่อมาหลังมิสซาฉันไปพบคุณพ่อจิตตาธิการเล่าให้ฟังทุกอย่างท่านบอกว่าถ้าเกิดเรื่องเช่นนี้พ่อจะไม่ถามว่าคุณเป็นใครแต่จะถามว่าคุณต้องการอะไรจากฉันอืม เนี่ย ใช่ไหมคือต่อมา คนนั้นก็กลับมาเป็นคนเดียวกันฉันก็ถามคุณต้องการอะไรจากฉันนี่ตามที่คุณพ่อสอนเลยนะบรรลุสอนเขาก็ตอบว่าขอ ขอมิสซาให้ผมสามมิสซา แล้วผมจะพ้นโทษในไฟชำระ ดังนั้นฉันคิดว่าคงเป็นวิญญาณในไฟชำระมาหาและพระสงฆ์ก็บอกเช่นนั้นท่าน ท่านเตือนดิฉันว่าอย่าไล่วิญญาณที่น่าสงสารกลับไปแต่จงต้อนรับเขาด้วยใจฟ้างฝาง ไม่ว่าเขาจะขออะไรหลังจากนั้นก็มีการมาเยือนอีกไหมมีค่ะตลอดเวลาหลายปี มีสามสี่วิญญาณที่มาใน ต้นเดือนพฤศจิกาหลังจากนั้นก็มีมากกว่ามาเรื่อยๆ นะอ่ะก็อันนี้ก็วันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะไปว่ามาต่อ วิญญาณในไฟชำระนี่ผมเวลาผมไปไปไปถวายวิสาผมก็จะถวายวิสาวิญญาณในไฟชำระที่ไม่มีใครรู้จัก นะ นะไม่มีคนรู้จักไม่มีใครรู้จักนะผมก็เขียนไป นะถวายมิสซานะ เออ บางคนก็จะชอบถวายมิสซากับตัวเองอวยพรวันเกิดญาติโกติกาอะไรนะแต่ผมที่จะจะถวายมิสซาเพราะเนี่ยเมื่อกี้ในในในนี้ก็บอกแล้วว่าเออ เขามาขอ นะ เขามาขอมิสซาเนี่ยเขาขอเนี่ยสามมิสซาฉะนั้นก็เราก็ต้องทำอย่างน้อยสามมิสซา ใช่ไหมอ่าจะทำยังไงดีเนาะจึงจะได้สามมิสซาในวันเดียวกันยกตัวอย่างนะคุณก็ขยันหน่อยดิ <laughs> ไปมิสซาตอนเช้าหกหกโมง ไปมิสซาตอนสิบเอ็ดโมง นะไปมิสซาตอนสิบเจ็ดนาฬิกา บัดเดียวเลยสามมิสซาเลยแล้วคุณก็ถวายมิสซา มิสซานะนะนะเออนะไปทำสามมิสซาเลย อืมนะสามซองไปเลยใส่ซองไปสามซองนะนะเที่ยวนั้นแหละ เขาก็จะพ้นโทษไฟชำระนะใช่ไหมเออก็เป็นการฝึก ฝึกเราให้เป็นคนที่มีจิตใจ เมตตามีจิตใจเกื้อกูลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้จักสงเคราะห์คนนะสังเคราะห์คนอันนี้ก็ ขอพระเจ้าอวยพรสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วก็ต้อนรับอากาศหนาวนะครับพรุ่งนี้อากาศเย็นก็เตรียมตัวนะใส่ถุงเท้านอนให้อบอุ่นเตรียมน้ำขิงนะเออ ในชาพนาพระบิดาพระบุตรและพระจิตอาเมน